สวัสดีค่ะ น้องโบลิ่งกลับมาอีกแล้ว วันนี้ EP 4 แล้วนะคะ ยังอยู่กับน้าจบเช่นเคยค่ะ กับรายการรู้เรื่องโบลิ่งกับน้าจบ วันนี้เราเข้าหัวข้อที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วเป็นประเด็นใหญ่เลยค่ะ นั่นคือ ลูกสแปร์ควรใช้น้ำหนักเท่าลูกแรก หรือเบากว่าดี
โห คำถามนี้ง่ายแต่ลึกนะครับน้องโบ เพราะมันเกี่ยวกับทั้งความรู้สึกตอนสวิง และความแม่นยำตอนปล่อย แถมยังเกี่ยวกับลักษณะของเลนที่เจอในแต่ละวันอีกด้วย
นั่นสิคะนะ แล้วจริงๆ นักโบลิ่งส่วนใหญ่เขาเลือกแบบไหนกันคะ
จริงๆ แล้วนักโบลิ่งจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักๆ ครับ กลุ่มที่ 1 เลือกลูกสแปร์น้ำหนักเท่าลูกแรก เหตุผลคือ รู้สึกว่าการสวิงยังเหมือนเดิม ไม่เสียจังหวะหรือวงสวิงทำให้การ control ทิศทางสม่ำเสมอ โดยเฉพาะคนที่ใช้ลูกหนักๆ อย่าง 15 ปอนด์ ถ้าสลับไปใช้ 14 ปอนด์ อาจเกิดอาการสวิงไม่เหมือนเดิมได้ครับ กลุ่มที่ 2 เลือกลูกสแปร์เบากว่าลูกแรก 1 ปอนด์ เหตุผลคือ ลูกเบากว่า โยนได้เร็วและตรงขึ้น หวังให้ลูกพุ่งไกล และตัดปัญหาการเลี้ยว โดยเฉพาะเวลาที่เจอเลนแห้งมากๆ ลูกหนักเท่ากัน อาจจะเลี้ยวเร็วจนพลาดเป้าสแปร์ ลูกเบาช่วยให้พุ่งตรงขึ้น
อ่า เข้าใจแล้วค่ะ แล้วนะจบล่ะคะ ส่วนตัวน้าแนะนำยังไงบ้างคะ
ผมจะให้ดูตามลักษณะการโยนของแต่ละคนเลยครับ ถ้าเป็นคนที่โยนแบบเน้นสวิงแม่นยำ มีจังหวะปล่อยมือที่แน่นอน ผมจะแนะนำให้ใช้น้ำหนักเท่ากัน แต่ถ้าเป็นสายที่เจอปัญหาเลนแห้งบ่อยๆ และอยากให้ลูกพุ่งมากที่สุด ผมจะแนะนำให้ลดน้ำหนักลูกสแปร์ลง 1 ปอนด์ครับ แต่ห้ามเบากว่ามากเกินไป ถ้าเบาเกินไปจะทำให้วงสวิงเพี้ยนครับ
สุดยอดเลยค่ะนะจบ แล้วลูกค้าที่มาปรึกษานะจบเขาเลือกแบบไหนกันเยอะคะ
แล้วแต่สไตล์ครับ แต่ที่ผมช่วยได้คือ วัดมือประเมินความเร็วลูก ดูลักษณะที่เล่น แล้วออกแบบให้เหมาะสมกับเจ้าตัว บางคนเปลี่ยนน้ำหนักลูกแค่ 1 ปอนด์แต่เก็บสแปร์ได้ขึ้นแบบผิดหูผิดตาก็มีครับ
สุดท้ายนี้ ถ้าใครอยากได้ลูกสแปร์ใหม่ หรืออยากเช็คว่าน้ำหนักที่ใช้อยู่เหมาะกับตัวเองหรือเปล่า inbox นัดมาหาน้าจบที่เมเจอร์รังสิตได้เลยนะคะ ร้านน้าจบให้คำปรึกษาละเอียดมากๆ รับวันละคนเท่านั้น แบบค่อยๆ แก้ ค่อยๆ ปรับ ช้าแต่ชัวร์จริง ๆ ค่ะ วันนี้น้องโบลิ่งต้องขอลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ